สองรุ่นนี้เนี่ยเขามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างอะฮะชอบแบบไหนชอบแบบความละมุนแฝงไปด้วยความ luxury และความเท่หรืออีกตัวหนึ่งเท่ไปเลยทั้งภายในและภายนอก ราคาเนี่ยจะแตกต่างกันอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาท สวัสดีครับสองรุ่นสองสไตล์วันนี้กิจอยากจะพาทุกท่านเนี่ยมาทำความรู้จักกับตัว Cab โฟร์ Hi-Lander ที่เป็นในส่วนของตัว X Series กับอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือตัว Cab โฟร์ เกรด Z เกียร์ออโต้นะครับวันนี้กิจอยู่ที่อีซูซุกรุงเทพเซลส์สาขาบางเสาธงครับหากลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามเรื่องรถมาได้ที่สาขานี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันครับว่าสองรุ่นนี้เนี่ยเขามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างฮะคุณต้องการตัวนี้กับตัวนี้เพิ่มเงินมีส่วนต่างอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน กว่าบาทคุณจะได้อะไรเพิ่มเติมมาบ้างไปติดตามชมกันครับ ขออนุญาตเอ่ย name เอ่ยชื่อของคันนี้ก่อนตัวนี้คือตัว X Series Cab โฟร์ Hi-Lander นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับราคาเนี่ยของเขาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผมเดี๋ยวกิจพามาชมในส่วนหน้ากันก่อนส่วนกระจังหน้าเนี่ยแน่นอนมีความแตกต่างจากตัว Z อย่างสิ้นเชิงเลยหนึ่งโลโก้ของเขาอ่ะฮะถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยโลโก้จะเป็นในส่วนของตัวโครเมียมแต่รุ่น X Series ทุกรุ่นนะครับผมย้ำว่า X Series ทุกรุ่นเนี่ยเขาจะให้ความโดดเด่นตรงนี้มาฮะอีซูซุเป็นในส่วนของตัวสีแดงหากลูกค้าท่านใดเนี่ยชอบความเท่นะครับผมความเป็นเอกลักษณ์ความเป็นตัวของตัวเองแนะนำเป็นในส่วนของตัว X Series นะครับผมและในส่วนของกระจังหน้าเองในส่วนของตัวเขี้ยวตรงนี้นะครับผมก็มาเป็นในส่วนของสีดำอ่ะฮะดำ piano black ตัดด้วยสีแดงนั่นเองครับนี่ถัดมาในส่วนของตัวฝากระโปรงกันบ้างฝากระโปรงเนี่ยตรงนี้จะมีลวดลายเพิ่มเติมมาเป็นสติกเกอร์นะครับผมถ้ามองจากมุมบนเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นในส่วนของรูปตัว X นะผม X ที่คือย่อมาจากตัว X Series นั่นเองนะครับในส่วนของตัวสติกเกอร์เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเป็นสีขาวแบบทื่อๆนะครับผมมีสองสีนั่นคือในส่วนของสีทองและก็สีเทาฮะซึ่งประกายมุกทั้งสองสีนะครับนี่โดยรวมแล้วนะครับผมทั้งกระจังหน้าฮะตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวให้มองต่ำลงนิดนึงนะฮะมีในส่วนของชุดแต่งเพิ่มเติมมาด้วยสเกิร์ตหน้านะครับผมชุดแต่งเพิ่มเติมมาด้วยแต่ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยจะไม่มีในส่วนของตัวชุดแต่งมาอันนี้ก็อย่างที่กินบอกไปก็คือขึ้นอยู่กับความชอบของตัวลูกค้าเองนะครับตอนนี้มีรถผ่านครับผ่านครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันก่อนดีกว่าฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเปรียบเปรียบเทียบแบบทีละมุมทีละมุมทีละจุดกันเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Cab โฟร์นะผม Cab โฟร์ Hi-Lander เกรด Z เกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะฮะลูกค้าหลายท่านถามว่าเอ๊ะแล้วตัว X Series เนี่ยทำมาจากรุ่นไหนก็ทำมาจากรุ่นเกรด Z นี่แหละครับแต่อย่างที่บอกคือ เป็นอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าที่ชอบความโดดเด่นความเท่แบบไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใคร ก็แนะนำเป็นในส่วนของตัว X Series ครับอ่ะกระจังหน้าตัวนี้อย่างที่กิจบอกไปก็คือสลับสองสีเช่นเดียวกันนะฮะด้านบนเนี่ยเป็นในส่วนของสีเทาประกายมุก ส่วนด้านล่างนะฮะที่เป็นเขี้ยวเนี่ยก็เป็นในส่วนของตัวโครเมียมนะครับถัดมาในส่วนของตัวโลโก้ Isuzu ตัวนี้นะฮะโลโก้เป็นโครเมียมนะครับผมถ้าเป็นตัว X Series เนี่ยโลโก้จะเป็นสีแดงนะฮะสีแดงสดสวยงามนะครับผมอ่ะในส่วนของกระจังหน้านะครับหน้าตาก็คือจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยอ่ะขอพามาดูในส่วนของตัวล้อหน่อยนะครับตัวล้อของตัวล้อ X Series นี่ตัวนี้เป็นล้อลายใหม่ สิบแปด นิ้วขนาดยางอยู่ที่ สองหกห้า นะครับผม อาร์ สิบแปด นะครับตรงกลางก็มีสัญลักษณ์ อีซูซุ ฮะที่เป็นในส่วนของตัวสีแดงนะครับผมนะฮะล้อก็ สิบแปด นิ้วฮะทั้งสองรุ่นเนี่ยตัวล้อเนี่ยจะมีฐานล้อที่เท่ากันนั่นก็คือ สิบแปด นิ้วนั่นเองอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่ฮะให้ดูความแตกต่างกันหน่อยนะผมล้อเนี่ยจะเป็นลายเดียวกันแต่จะเป็นคนละโทนสีนะครับถ้าเป็นในส่วนของตัวรุ่นธรรมดาเนี่ยฮะที่เป็น Cab โฟร์ เกรด Z เนี่ยสีเขาจะเป็นสี เงินนะผมเป็นสีเงินทั้งอันเลยแล้วในส่วนของตัวโลโก้ตรงกลางที่เป็นวงแหวนเนี่ยจะเป็นสีแดงแต่แต่ตัวโลโก้เป็นโครเมียมนั่นเองครับผมก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ สอง จุดด้วยกันนั่นคือในส่วนของตัวสีแล้วก็ตัวโลโก้ด้านในด้านข้างกันบ้างตัว X Series ตัวนี้มีสติกเกอร์ลวดลายอย่างชัดเจนเป็นรูปตัว X ครับ อ่ะฮะ อ่า Cab โฟร์ Hi-Lander เนี่ยด้านข้างของเขาเนี่ยจะตกแต่งด้วยคำว่า Highlander ที่เป็นโครเมียม ในส่วนของตัวบันไดข้างเองเนี่ยขนาดของเขาเนี่ยเท่ากันครับแต่มันจะแตกต่างกันตรงที่การเล่นสีนะฮะถ้าเป็นส่วนของตัวรุ่นธรรมดาตรงนี้จะเป็นในส่วนของสีเงินนะผมเป็นเงินประกายมุกแต่ถ้าเป็นในส่วนของตัว X Series เนี่ยตรงนี้จะเล่นเป็นสีเทาเข้มนะครับอ่ะฮะอีกหนึ่งข้อแตกต่างนะผมที่เห็นได้ชัดเลยนั่นก็คือในส่วนของมือจับทั้งสี่ประตูถ้าเป็นในส่วนของรุ่นธรรมดาเนี่ยเขาจะเป็นโครเมียมแต่ถ้าเป็นในรุ่น X Series เนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถครับอ่ะฮะและความพิเศษอีกอย่างหนึ่งอ่ะฮะที่แตกต่างอย่างชัดเจนเลยนั่นก็คือในส่วนของตัวชุดแต่งอ่ะฮะชุดแต่งเนี่ยถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยไม่มีชุดแต่งให้นะครับผมจะไปในลักษณะนี้เลยนะครับรุ่น Z ขึ้นไปเนี่ยเขาจะมีโลโก้เขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าตัวนี้เป็นรุ่น Z อ่ารุ่น M รุ่น แซด พี นะครับผมรุ่น V-Cross นี่ด้านหลังทุกอย่างที่เป็นมือจับหรือเป็นแบบตัวโลโก้เนี่ยจะเป็นในส่วนของโครเมียมนะครับผมนี่มีกล้องซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับผมบันไดเป็น two step เหมือนกันกับตัว X Series นะครับผมด้านนี้ก็เขียนว่า Isuzu D-Max นะครับผมก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันอ่ะเดี๋ยวดูในส่วนของฝั่ง X Series กันบ้างว่าเขามีความแตกต่างจากพวกนี้อย่างไรบ้าง โอเค เมื่อกี้เราดูในส่วนของตัว Cab โฟร์ ไปแล้วว่าในส่วนของกระบะท้ายเนี่ยเขาไม่ได้มีแบบการตกแต่งเพิ่มเติมขึ้นมาถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าใครชอบความเท่อย่างที่บอกไปตัว X Series เนี่ยคุณออกรถจากโชว์รูมเราเนี่ยฮะคุณไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยเพราะว่าเขาให้ไปครบอยู่แล้วแถมมีการรับประกันพร้อมกับตัวรถตั้งแต่วันแรกที่คุณออกรถด้วยซ้ำนะครับอ่ะมาดูในส่วนของชุดแต่งด้านหลังกันบ้างฮะตัวสปอยเลอร์ของเขาเนี่ย ดีไซน์ลวดลายการเล่นสีทุกอย่างครบมาแล้วครับนี่มาดูแบบเต็มๆได้เลยนะครับการดีไซน์ของเขาเนี่ยถ้าเป็นในส่วนของ X Series สีขาวตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวหมดเลยชุดแต่งก็จะเป็นสีขาวแต่มันจะตัดสลับกับตัวสีแดงนะครับผมอย่างที่บอกไป X Series เนี่ยเขาจะเล่นด้วยสีแดงนะครับผมอ่ะตัวท้ายของเราเนี่ยดูจากฝาท้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแถมยังมีสติกเกอร์ที่ทอดยาวมาจากตัวกระโปรงเนี่ยตัวฝากระโปรงเนี่ยมาด้านหลังด้วยทำให้สติกเกอร์ภาพเนี่ยมันเชื่อมต่อกันนะครับถัดมาเป็นในส่วนตรงนี้ฮะโลโก้ X Series นะครับผม X Series นะฮะถัดมาเป็นในส่วนของโลโก้ isuzu เห็นเห็นไหมครับแตกต่างกันอีกแล้วทุกอย่างที่มีคำว่า isuzu และเป็นโลโก้เนี่ยของเขาจะเป็นสีแดงนะผมเป็นสีแดงสดนะผมให้ความเท่นะครับให้ความเท่นะความแตกต่างนี้มันชัดเจนอยู่แล้วทั้งในส่วนของตัวการตกแต่งเองในส่วนของตัวการเล่นสีเองแต่ภายในล่ะมันมีความแตกต่างไหมฮะเดี๋ยวเราไปติดตามชมนะครับว่าภายในของทั้งสองตัวมีความแตกต่างกันหรือเปล่าครับโอเคครับเข้ามาภายในห้องโดยสารกันบ้างอขอนำเสนอสิ่งแรกก่อนที่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนั่นก็คือในส่วนของตัวรีโมทครับรีโมทจะมีความแตกต่างกันมากเลยนี่จะเป็นในส่วนของรีโมทตัว X Series ครับฮะรีโมทตัว X Series นะครับผมถ้าคุณเห็นรีโมทแบบนี้แสดงว่าคุณได้ระบบแบบ Push Start ครับนี่ แบบ Engine Start อ่านี่แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัวธรรมดาเนี่ยคุณจะได้รีโมทแบบไขอ่ะฮะไม่ได้แบบเป็น Push Start นะครับผมอ่ะมาดูภายในกันบ้างนะครับภายในขอเริ่มจากไหนก่อนจากแผงประตูก่อนไหมแผงประตูเนี่ยทุกอย่างดีไซน์เนี่ยจะตกแต่งด้วยหนังจะเดินด้วยด้ายสีแดงตัดขอบนะครับอ่ะฮะมาดูในส่วนของตัวพวงมาลัยกันบ้างนะครับพวงมาลัยตัวนี้หุ้มหนังนะครับผมแล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงแล้วก็ที่ที่ที่พิเศษเลยที่เขาเก็บรายละเอียดอย่างชัดเจนนั่นคือในส่วนของตัวการเดินด้ายก็เป็นเอกลักษณ์เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้อีซูซุก็เป็นสีแดงเช่นเดียวกันนะฮะมาดูในส่วนของคอนโซลหน้ากันบ้างนี่คอนโซลหน้าของเราเนี่ยมีความพิเศษและความแตกต่างนะครับนะฮะหุ้มด้วยหนังเดินด้วยด้ายสีแดงและยังไม่พอครับเรายังเก็บ detail ตรงนี้อีกนี่ ตัวเส้นขอบตัดคอนโซลหน้าอ่าฮะเป็นดำ piano black แล้วก็มีตัวโลโก้สีแดงมาให้ด้วยเป็นเป็นไงบ้างครับอ่าฮะ ให้ความเท่อย่างแน่นอนและอย่างที่บอกคือ ตัว X Series เนี่ยเราจะคุมโทนห้องโดยสารเนี่ยให้เป็นโทนสีดำนะครับให้โทนสีดำนะฮะเห็นไหมครับ ตัวเกียร์ก็หุ้มด้วยหนังอ่าฮะหุ้มด้วยหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงเช่นเดียวกันอ่าฮะในส่วนของระบบเครื่องเสียงต่างๆอ่าฮะ หน้าจออยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับผมหน้าจออยู่ที่เจ็ดนิ้วใช้รองรับ Apple CarPlay อ่าฮะแล้วก็ระบบ iOS ได้ด้วยเป็นเบาะดีไซน์ใหม่นะคลุมด้วยหนังเดินได้สีแดงเช่นเดียวกันนะครับอ่าฮะแล้วก็ภายในเพดานห้องโดยสารก็อย่างที่กีบอกไปคลุมด้วยโทนสีดำทั้งหมดเลยอ่าฮะเดี๋ยวกีพาไปดูส่วนหลังกันบ้างครับว่าส่วนหลังเนี่ยเขามีฟังก์ชันไหนเพิ่มเติมมาบ้างเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้นั่งตอนหลังครับจะตามชมกันครับ ผู้นั่งตอนหลังกันบ้างตรงนี้เนี่ยเบาะเนี่ยคือจริงๆเราไม่อยากแกะนะเพราะมันแบบใหม่จริงๆใหม่แกะกล่องตรงนี้จะมีในส่วนของพนักพิงแขนให้ด้วยแล้วก็มีส่วนของที่ใส่น้ำให้ด้วยสามารถพับลงมาได้แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมนะที่ผู้นั่งตอนหลังต้องมีนั่นก็คือในส่วนของช่องแอร์ทั้งสองฝั่งปรับนะฮะแบบอิสระนะครับซ้ายขวาขึ้นบนลงล่างได้หมดและที่ขาดไม่ได้เลยครับเดินทางไกลคุณต้องใช้แน่ๆแบตหมดกลางทางคุณต้องมีในส่วนของช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับนี่ภายในนะผมตัว X Series ก็ประมาณนี้ดีไซน์ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวกีพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะผมนะฮะไปเปรียบเทียบกันเลยว่าภายในนี่มีความแตกต่างกันแค่ไหนเดี๋ยวไปติดตามชมกันที่ตัว Cab โฟร์ เกรด Z ครับ โอเคครับ เมื่อกี้เราเห็นกันไปแล้วว่าตัว X Series เนี่ยกุญแจของเขาเป็นอีกแบบหนึ่งนะผมเป็นระบบแบบ Push Start แต่ในส่วนของตัวเกรด Z นะผม Cab โฟร์ Z Hi-Lander เนี่ยกุญแจจะเป็นแบบนี้ก็คือเสียบสตาร์ทนั่นคือความแตกต่างอีกหนึ่งตัวนะผมอ่ะถัดมาดูในส่วนของตัวพวงมาลัยกันดีกว่าฮะเราจะสังเกตเห็นได้ว่าครับตัว Cab โฟร์ เกรด Z เนี่ยฮะทั้งคันเลยเนี่ยเราจะหุ้มหนังเช่นเดียวกัน หุ้มหนังเช่นเดียวกันนะ แต่การเดินด้ายจะเดินด้ายด้วยสีขาวหรือว่าเป็นสีเทาโทนสว่างนั่นเองอ่ะแต่ปุ่มฟังก์ชันการใช้งานอ่ะฮะยังสามารถเล่นได้ทั้งสองฝั่งทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวา ในส่วนของตัวหน้าจอขนาดเท่ากันครับเจ็ดนิ้วครับนี่และในส่วนของตัวเกียร์เองก็หุ้มหนังเหมือนกันนะฮะ จะลักษณะมันประมาณว่าทุกอย่างมันจะเหมือนกัน แต่เปลี่ยนแค่ดีไซน์พวกโทนสีเท่านั้นเองนะจะสังเกตเห็นว่าพอเราเข้ามาตัว X Series เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราสัมผัสได้คือความขรึมนะฮะความแข็งแรง เพราะว่าเขาคุมด้วยโทนสีดำแต่ตัว Cab โฟร์ เกรดธรรมดาเนี่ยฮะตัว Z เนี่ยมันจะให้ความละมุนขึ้นมานิดนึงเพราะว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยตัวฝ้าเองเนี่ยจะเป็นในส่วนของสีเทาเทาเทาสว่างสว่างนะครับเบาะก็หุ้มด้วยหนังเป็นลายใหม่เช่นกันนะครับเดี๋ยวกิจพาไปดูในส่วนผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างว่าเอ๊ะมีสิ่งอำนวยความสะดวกเหมือนกับตัว X Series ไหมไปดูกันครับ โอเคครับแน่นอนเลยนี่ตัว Cab โฟร์ เกรด Z นะฮะสิ่งอำนวยความสะดวกแอร์ปรับสองด้านแบบอิสระ ช่องเสียบ ยู เอส บี ของเขามีมาให้เช่นเดียวกันนะฮะมีมาให้เช่นเดียวกันงั้นอย่างนี้ลูกค้าจะเลือกแบบไหนดีถ้าเป็นในส่วนของตัวภายในเองเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวลูกค้าเองนะครับว่าชอบแบบไหนชอบแบบความละมุนแฝงไปด้วยความ luxury และความเท่หรืออีกตัวหนึ่งเท่ไปเลยทั้งภายในและภายนอกแล้วแต่ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวกิจขออนุญาตไปสรุปราคากันนิดนึงครับผมว่าตัวนี้เนี่ยค่าตัวของเขาอยู่ที่เท่าไหร่และแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ โอเคครับเมื่อกี้เรารู้กันไปแล้วครับผมว่าสองตัวสองรุ่นเนี่ยเขามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างทั้งภายในและภายนอกอ่ะทั้งในส่วนของตัวระบบอ่าการสตาร์ทเองตัว X Series ระบบสตาร์ทแบบ Push Start นะฮะตัว Cab โฟร์ เกรด Z เนี่ยสตาร์ทแบบ บิดกุญแจนะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของดีไซน์การตกแต่งทั้งโทนสีฮะแล้วก็ feeling ความรู้สึกก็มีความที่แตกต่างกันแต่ทีนี้ราคาของเขาล่ะค่าตัวของเขาล่ะและในแต่ละรุ่นเนี่ยมีสีให้เลือกมากน้อยแค่ไหนอะฮะ เริ่มต้นที่ส่วนของตัว X Series กันก่อนตัวนี้เนี่ยเขามีสีให้เลือกอยู่สองสีด้วยกันครับนั่นคือสีดำไมก้าและสีขาวมุกดำและสีขาวมุกราคาเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับแต่ถ้าเป็นสีขาวมุกก็บวกเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทครับ ถัดมาตัวนี้ Cab โฟร์ Hi-Lander Grade Z นะฮะทั้งสองตัวในระบบเกียร์ออโต้เหมือนกันตัวนี้ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสน สามหมื่นสี่พัน บาท มีให้เลือกถึง ห้า สีครับ มีส่วนของสีบรอนซ์อ่าฮะสีเทาแลมโบ สีดำ สีส้ม และสีขาวมุกตัวนี้อ่ะฮะราคาเนี่ยจะแตกต่างกันอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน บาท ซึ่งถ้าถามความรู้สึกแล้วเนี่ยของผมเองเนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มอ่ะฮะค่อนข้างที่จะคุ้มเลย ถ้าเรามองรถที่ความรู้สึก เพราะว่าเราใช้รถคันนึงเนี่ยใช้เป็น สิบ สิบ ปีเลยเนาะแล้วก็ซื้ออันที่สบายใจซะดีกว่าใช่ไหมครับ โอเค วันนี้เนี่ยพอหอมปากหอมคอครับหากจบคลิปนี้แล้วเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย หากลูกค้าท่านใดเนี่ยต้องการชมคลิปรีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยที่ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้กิจและทีมงานต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วมาดูกันครับว่ากิจจะไปโผล่ที่สาขาไหนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ